กำลังรีวิวอยู่ก็มีสายเข้าพี่น้องก็เลยได้หยุดการรีวิวอีกคือเก่าเนาะ กะรีวิวหยังมันจะว่านี่แน่จากลูกเหล็กเนาะจากลูกเหล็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 กห้าหนครึ่งเนาะ ลูกเหล็กห้าหนครึ่งไว้นี่แหม กะ กลายมาเป็นโซดาตานิ่มแหมเพราะว่ามันเป็นเหล็กมันขึ้นแต่สเตจเนาะก็ได้มาฟรีครับก็เพิ่น มาจากตาตู้เนาะก็มาซื้อ ที่แรกก็ซื้อ โซดาตานิ่มละก็ไว้ ก็สามเที่ยวเนาะ ก็เที่ยวละสองชุด ก็เที่ยวที่ ซื้อโซดาแล้วบัดนี้เที่ยวที่เจก็มาเอาอัน ฝาเหินฟ้ามาลัยพรแหมเนาะ ก็เอาเหินฟ้าฝาสิบทิศไปบัดนี้มาถิ่มฝาสูงต่ำมาจากไทยผมลวกขาหุนเครื่องแม่นี่แหม บาดนี้ก็คือนี่กับฝามันเนาะ ก็ว่า เอาทางอันนั้นฝาเอาทางต่ำขึ้นมันก็ขึ้นสูงอีกคือเก่าเอาทางสูงให้มันเป็นต่ำมันก็ขึ้นสูงขึ้นต่ำอีกไว้ ก็เลยแบบว่าเอ๊ะฟัดไปได้ขึ้นแต่สเตจ ก็บ่ขึ้นคู่คือจังเหล็กทั่วไป ภาษานั้นคันเสียให้มันขึ้นสเตจจังซี่โซดาก็ขึ้นได้ซั่นดอกว่าก็บ่หาแต่ซื้อเหล็กดอกพ่อใหญ่ซั่นดอกก็เล่าให้ผมฟรีผมก็ ผมฝันจังไดมันก็ขึ้นแต่สเตจผมก็เลยเจาะตาออกก็มาใส่เฮ็ดเป็นโซดาตานิ่มซะเลยก็โซดาตานิ่มมันสิเป็นจังไดมันสิบ่ขึ้นดีก็เหล็กอยู่ติซั่นดอกว่า <laughs> เนี่ยก็คือ ห้าหนครึ่งตาลึกปานเหล็กก็ลูกเหล็กเนาะมันลึกจังได <laughs> เนาะ กะคันพี่ก็ซื้อกันสิขายครับเม็ดละพันเพราะว่ากะมันกลับกลายเป็นโซดาตานิ่มแล้วบ่แม่นว่าเหล็กสเตจคือเก่าแล้วแหมกะฝามันมื้อใดว่างก็สิ กะพาให้มันเป็นฝาสองชั้นเอาแม่เหล็กออกแล้วก็เฮ็ดเป็นฝาบนบ่แม่นฝาข้างจังซี่เนาะฝาข้างจังซี่ มันติดนั่นเด้ลูกไปติดอยู่ข้างแล้วว่าเปิดขึ้นติดข้างเอเลด <laughs> ดู ตรวจเช็คก่อนขึ้นเวทีเนาะ อย่าฟ้าวโทรมาเด้อกับผู้โทรก็ได้กำลังรีวิวอยู่ครับ กำลังสิอาบน้ำรีวิวขายโซดาตานิ่มแต่ว่าการ จากลูกเหล็กกลายเป็นโซดาตานิ่มเหล็กกับ ฝาสูงต่ำกับประกาศไว้ก็บ่มีคนมาซื้อ ก็เลยเสกมันเป็นโซดาตานิ่มซะทั้งนี้ห้าหนครึ่ง <laughs> เซซองเอียว เนี่ยกับกล้องตั้งจังซี่ข่อยสิถนัดฟัดเด้บัดนี้ เฮ้อนานข่อยว่าแล้ว ข่อยเลยบ่ถนัดฟัดเด้นี่ เอ๊ะติ้วเนยเห็นบ่กลับมาเป็นโซดาตานี่เปิดแรกกับคู่แล้วบ่สเตทเด็ดนั่นน่ะห้วย <laughs> ปะนาเป็นเหล็กอะเพิ่นก็มีแต่3 4 5เหลือว่ากัน1 2 3อยู่หั่นน่ะ <laughs> เนาะ เมื่อคู่แล้วเนี่ย โซดาตานิ่มแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือเหน็บหกหน้าปรอททันที เรียงแถวหน้ากระดาน สองสาม นั่น เสียงก็ไพเราะแล้วเรียกว่าแต่ละละละคือเก่าแล้ว นั่น สองสามขึ้นลูกหลังได้อีหลี ตองสี่ทันที นั่น เป็นโซดาตานิ่ม เสียงตองเอา ตองเอา <laughs> โอ้ย ก็จักสิเฮ็ดหยังแล้ว คันลูกเหล็กสเตนนั่นน่ะ ก็โซดาข่อยก็บ่ขึ้นเดี๋ยวละสเตนเนาะ เว้าแล้วก็ได้ <laughs> หาซื้อโซดาก็ได้เด้อ คันสิให้มันขึ้นสเตนว่าติ บ่หาแต่ซื้อเหล็กดอกว่าติ อี อี สี่ สองสอง เพราะว่าไม่ได้เป็นครั้งแรกนะเนี่ย ติ้ว ฮะ ก็ฟัดแฮงเนาะ ขยันสี่บ่ไป ขยันสี่ยืน นาน แต่วันนั้นยังยืนอยู่ <laughs> สองสองขึ้นลูกข้างนี่บ่เนี่ย บ่ขึ้นลูกหลังนี่บ่เนี่ย แม่นบ่ มันจะว่าเหมือคู่ ใส่ละ บ่ทันสเตจจักเปิดอยู่สามเปิดนะ เปิดแรกก็คู่สอง เปิดสองก็ตองสี่ เปิดสี่ก็คู่หก คันดอกสี่นี่ไปก็เป็นตองหก ว้าย ลูกข้างเนาะ ตองสี่สองสองขึ้นข้าง นั่น แสดงว่ามันดีกว่าตอนมันเป็นเหล็กเนาะ แม่นบ่พี่น้องว่า ก็เม็ดละพันคือเก่าเด้อพี่น้องเนี่ย ก็เป็นโซดาแล้วบัดนี้ มันเซาเป็นเหล็กแล้ว <laughs> ตาลึกลึกติ้วขันน็อต นั่น ขันน็อตเข้าแน่นๆ เลยเด้อ เน็กฝากับจานเข้าแน่นจิ๊กสะบัดคอ อีกเดียวไปบ่ 664 โอ้ย ก็ไปนั่นล่ะเด้ ดอกนี่มันเสียงมาขึ้นข้างเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย เสียดาย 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 ไปเหมือนเราเด้นี่ ก็ดอกสี่ ดอกหกเป็นสอง ดอกหกเป็นสี่ ดอกสี่เป็นหกเนาะ 664 เอา มันก็ขึ้นสเตจเวิร์ดแรกแล้วเนาะ ลูกพ่อ ก็อย่าขึ้นสเตจเด้อ บัดนี้เด้อ ลูกพ่อเด้อ บานหน้า อยู่ เซาขันน็อตก็ได้วะ นั่น เป็นไง ก็ฟัดขี้เดาบ้า ก็จากลูกเหล็กกลายเป็นลูกโซดาตานิ่ม ติวนาน กลับไปคู่อีกแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> ว้าย นั่น ก็หมุนทันที ถ้าปวดหัวแล้วจะหยุดหมุนปานลูกเหล็กแหลมหน้าตามขอบข้าวหลาม เห็นเนาะ วิธีตั้งเนาะ สาขาเนาะ ยกเบาที่สุด นิ่งจาน มันจะว่ามันสิตองหรือสเตจ เปิดดูสิ นี่ คือคู่ <laughs> คู่สองกลายเป็นคู่สี่เนาะ จากคู่สี่หมุนมาล็อกนี่ทันทีบัดนี้ ก็ซองหาลองเบิ่งกันนะ แหลมตามขอบข้าวหลามอีกบัดนี้เนาะ กิ้ว ซุกเข้ามา ตีลังกาขวา งุ้มลงไป สางหน้า นั่น <laughs> โดดข้ามสางแบบครึ่งๆ ติ้ว 642 ไอ้ โดดข้ามสางขึ้นเบอร์ดี เอ้ย กะลูกพ่อ ก็อยากมาดี 6 42 เนี่ย ก็มันสิ เขาขายทองลงต่ำเดี๋ยว เอาลูกพ่อ เอา 11 นั่น 11 ทันที 11 อีกแล้ว เอาตองดูลูกพ่อ เอาตอง เอาตองหยัง ตองสี่ ลูกหลวงพ่อ พ่อมักสี่ เอาลูกหลังได้บ่นี่ <laughs> นั่นได้อีหลี เป็นได เป็นโซดาตานิ่มเนี่ยก็ขึ้นได้อีหลี เอาลูกหลังแล้ว เอาลูกหน้าเด้อ ลูกพ่อ เอาลูกหน้าเด้อ เอาตองห้าเด้อ 25 ตองสี่ 25 ไว้ลูกหน้า เอากลางจานตัวลูกหน้าไหม ทูดจานไปทางหน้า ยกหน้า นั่น ตองห้าทันที นี่หยังวะ เฮ้ย รู้จังซี่ก็เฮ็ดเป็นโซดาแต่ที่แรกๆ แล้ว พอได้ขายเม็ดละพันเนาะ สมทบทุนกันขึ้นไปหาเล่นไฮโล <laughs> ผ่านไปครับ คลิปนี้สนใจก็โทรมาซื้อเด้อ มีชุดเดียวห้าหุ่นครึ่ง จากเหล็กมาเป็นโซดาตานิ่ม จากเหล็กฝาสูงต่ำ